สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ได้เข้ามาชม TikTok ของช้างก้านกล้วย และ YouTube ของจักรกฤษณ์ ศรีตัมภวา รวมทั้งแอปอื่นๆของผมในโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ วันนี้ผมในฐานะตัวแทนของพรรคไทยสยาม จะมาแถลงนโยบายด้านการติดต่อสื่อสารโทรคมนาคมของพรรคไทยสยาม หนึ่ง พรรคไทยสยามมีนโยบายให้ทีวีดิจิทัลสื่อสารไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคน ทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศทุกครอบครัว และด้านวิทยุก็ยังมีความจำเป็น เป็นทางเลือกในการสื่อสารข่าวสารของทางราชการ และความบันเทิงของพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ สอง นโยบายด้านอินเทอร์เน็ตทั่วประเทศ พรรคไทยสยามมีโครงการจะให้มีอินเทอร์เน็ตสาธารณะทุกหมู่บ้านในประเทศไทยจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าหมู่บ้านทั่วประเทศไทย โดยจะให้มีหมู่บ้านละ ห้า เครื่อง พี ซี ส่วนโครงการเน็ตมือถือก็จะให้มี Wi-Fi ฟรีสาธารณะตามห้องสมุดหรือสวนสาธารณะรวมทั้งสถานที่ราชการด้วย ด้านสมาร์ทโฟนจะให้เด็กตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งขึ้นไปมีสมาร์ทโฟนประจำห้องเรียน ส่วนห้องเรียนมันห้องเรียนละ ห้า เครื่อง หรือตามอัตราส่วนของจำนวนนักเรียนต่อห้อง ส่วนมหาวิทยาลัยก็เช่นเดียวกัน มหาวิทยาลัยของรัฐต้องมี Wi-Fi บริการให้นักศึกษาฟรี และมีศูนย์สมาร์ทโฟนให้นักศึกษาที่ขาดแคลนยืมไปใช้ตามกำหนดเวลาที่ขอยืมเพื่อประโยชน์ในการศึกษาแบบไฮเทค ส่วนมหาวิทยาลัยเอกชนก็ให้บริการกันเอง แต่ต้องไม่เอาเปรียบนักศึกษาจนเกินไป สาม นโยบาย ด้านการขายของออนไลน์ บริษัทด้านขายของออนไลน์ต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย และมีบริการส่งสินค้าถึงลูกค้าบ้านลูกค้า โดยมีการเก็บค่าขนส่งในอัตราที่ไม่แพงจนเกินไป สี่ นโยบายการสื่อสารของพรรค ไทยสยามมีว่าบริษัทโซเชียลมีเดียของประเทศไทยจะส่งเสริมไม่ให้มีการผูกขาดแต่เพียงเจ้าเดียว แต่จะให้กระจายไปในแต่ละพื้นที่เพื่อให้เชื่อม เป็นเครือข่ายเดียวกันในแต่ละบริษัทโซเชียลมีเดีย ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกของพรรคไทยสยาม สามารถสมัครเป็นสมาชิกที่เพจบ้านไทยสยามใน Facebook ขอขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ได้เข้ามาชม TikTok และ YouTube รวมทั้งแอปอื่นๆของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ